สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะทิเบต Channel นะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ กรีดยางตอนกลางวันนะครับ ผม ก็ จะห่างหายกันไปหลายวันพอสมควรนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ วันนี้ก็มากรีดตอนกลางวันนะครับ วันนี้มาทำคอนเทนต์นะครับ กรีดยาง ที่เปลือกนะครับหนาๆนะครับ เหมือนภาคใต้นะครับ ที่เขากรีดนะครับ วันนี้ก็จัดไปหนึ่งวันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่ครับ เปลือกหนาๆนะครับ ขี้เปลือกหนาๆไปเลยนะครับ แต่น้ำยาง จะไหลไม่ดีเหมือนภาคใต้นะครับ เพราะว่า ธาตุอาหารนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ธาตุอาหารภาคใต้นะครับ มันจะ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ เพราะว่าเขาติดกับ ภูเขานะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ก็จะเป็นแหล่ง ธรรมธรรมชาติธรรมดานะครับ พื้นที่ราบนะครับ ก็จะเป็นดินปนทรายนะครับ ภาคใต้นะครับ เขาจะกรีด บางสวนนะครับ เขาก็จะกรีด สองหน้านะครับ หน้ายาวๆไปเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ น้ำยางของเขาไหลดีนะครับ เหมือนเปิดก๊อกน้ำไปเลยนะครับ เหมือนที่ผมเข้าไปดูนะครับ ก็ สุดยอดมากเลยนะครับ เขา ทำคอนเทนต์ให้ดูนะครับ การ ทำงานหนึ่งวันได้วันละกี่บาทนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ เขาได้เยอะนะครับ วันหนึ่ง หลักพันขึ้นนะครับ แล้วก็ ยางนะครับภาคใต้เขาจะไม่ ไม่ค่อยใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะครับ ธรรมชาตินะครับของเขานะครับ ออกดีมากเลยนะครับ น้ำยางของเขานะครับก็ จะมี น้ำยางที่เข้มข้นนะครับมากกว่า ภาคอีสานนะครับ นะครับผมลองกรีด หนาๆดูนะครับ แต่ก็ออกเหมือนเดิมนะครับ การไหลการหยดนะครับ ไม่ต่างจาก กรีดบางๆนะครับ นี่ครับดูต้นนี้ครับ เดี๋ยวจะกรีดหนาๆให้ดูนะครับ นี่นะครับ เปลือกหนาเลยนะครับ นี่ครับการไหลก็ ปกตินะครับนี่ครับ หยุด ไม่แตกต่างกับ ผมกรีดบางๆเลยนะครับ แต่หน้ายางภาคใต้นะครับเขาจะยาวกว่านี้นะครับ น่าจะประมาณสองคืบสามคืบนะครับเพราะว่าต้นยางเขาใหญ่ นะครับ ต้นยาง อายุหลายปีนะครับจะสูงสูงนะครับทางภาคใต้ ต้นสูงสูงใหญ่ๆนะครับ เปลือกยางเขาจะนิ่มๆนะครับ ภาคใต้นะครับ นี่ครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์แชร์ติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม